ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ สำหรับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พวกเราได้ ได้เรียนนะครับ เรื่องของ การสร้างจุดเด่นของตนเองไปแล้วนะครับ แล้วก็ครูก็ได้มอบหมายงานให้นักเรียน นะครับ ให้นักเรียนไปดูว่าจุดเด่นของตัวเราเนี่ยมีอะไร และเราสามารถมีจุดเด่นแบบต่างๆได้อย่างไร นะครับ แล้วก็นักเรียนใช้จุดเด่นของตัวเองทำกิจกรรมใดบ้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น อันนี้นะครับ ให้นักเรียนได้ทำเป็นการบ้านไปแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำเสร็จแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่สิบสี่เนี่ยนะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องของจุดด้อยบ้างนะครับ เรามีจุดเด่นละนะครับ เราสามารถสร้างจุดเด่นของตัวเอง นะครับ ได้ละนะครับ ต่อ ต่อไปเรามาดูจุดด้อยของตัวเอง ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีจุดด้อย นะครับ จุดด้อยคืออะไร นะครับ จุดด้อยก็คือข้อเสียของตนเอง นะครับ ที่แสดงออกมาให้ใครครับ ให้ผู้ผู้อื่นเห็นเนี่ยนะครับ เช่น บางคนอาจจะพูดเป็นคนที่พูดจาไม่ ไม่ไพเราะ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไม่มีน้ำใจ อย่างนี้คือจุดด้อย นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมี มีจุดด้อยของตัวเองนะครับ อาจจะไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่เป็นคนไม่พูดจาไพเราะ แต่จะมีจุดด้อยเรื่องอื่นๆนะครับ เป็นคน ขี้หวาดกลัวหวาดระแวง เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง อย่างเงี้ย เวลาครูถามอะไร เด็กๆก็ไม่กล้าตอบ ไม่กล้ายกมือ อย่างเงี้ย อันนี้คืออาจจะเป็นจุดด้อยของตัวเอง แต่เพื่อนๆ อีกหลายๆคนพอครูถามปุ๊บ บางคนรีบยกมือขึ้น อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นของเขา นะครับ แต่จุดด้อยเราคืออะไร โอ้ยยกมือทีไรก็ไม่เคยทันเพื่อน อันนี้สมมุตินะครับ เวลาครูให้แสดงหรือให้ทำอะไร ก็ ก็ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าอาสา ไม่กล้าออกตัวอะไรเงี้ย แต่ครูก็เคยเป็นนะครับ ครูก็เคยเป็นเหมือน เด็กๆหลายๆคน หรือว่าบางคนที่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า เราอาจจะมองว่ามันเป็นจุดด้อยของตัวเรานะ นั่นเอง นะครับ จุดด้อยเหล่านี้ อ่า จะทำให้อะไรครับ ทำให้เราไม่สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ แต่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ไหมครับ สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ นะครับ การแก้ไขจุดด้อยของตนเองนั้น ทำให้เราสามารถใช้อะไรครับ ใช้ชีวิตอยู่กับ สังคมได้อย่างมีความสุข และก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยนะครับ แต่จุดด้อยบางอย่างก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เช่นการเจ็บป่วยใช่ไหมครับ ความพิการ นะครับ ของร่างกาย แต่เราสามารถทำให้ตนเองมีคุณค่าได้ นะครับ ทำ เช่นเราปฏิบัติตนเป็นคนดี หรือทำอื่นๆอย่างอื่น จนทำให้คนอื่นเขาชื่นชมตัวเรา โอ้ขนาดเราเป็นคนพิการ นะครับ แต่สามารถอะไรครับ สามารถ สร้างจุด เด่น ใช่ไหมครับ กลบหมายถึงว่าสร้างจุดเด่นจนกลบจุดด้อยของเรา จุดด้อยคือความพิการ นั่นเองนะครับ แต่สร้างอะไรครับ แต่เราสามารถสร้างจุดเด่น ให้กับตัวเราเองได้นะครับ มีคนคนหนึ่งชื่อคุณอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะเอาวิดีโอให้ดูนะครับ ครูเคยไปนั่งฟังเขา นะครับ เขาเป็นนักเขียน เป็นนักวาดภาพ นะครับ เขาพิการตั้งแต่เด็ก นะครับ แล้วเขาก็ใช้ปาก ปากคาบปากกาภูกันเนี่ย คาบแล้ววาดภาพระบายสี จน ภาพของเขาเนี่ยโหมีคนประมูล เยอะแยะมากมายเลยราคา แพงมากนะครับ แล้ววาดภาพได้สวยมาก ได้สวยงามมาก นะครับ อันนี้คือคนที่เขามีความ ความพิการตั้งแต่เด็กๆ เขามีจุดด้อย แต่เขาก็สร้างจุดเด่นของตัวเองขึ้นมาจนกลบความพิการของเขา อันเนี้ยนะครับ ครูเชื่อว่าเด็กๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองมีจุดด้อยในตัวเองเนี่ย เราสามารถ เราสามารถที่จะอะไรครับ สร้างจุดเด่น นะครับ ของตัวเองขึ้นมาได้ และอะไรครับ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับ นะ เรามาดู เนื้อหาถัดไป นะครับอ่านี้เป็นภาพนะครับ จุดจุดด้อยเป็นสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขให้ดีขึ้นได้นะครับ อ่าบางคนเรียนพละศึกษาใช่ไหมครับ เล่นกีฬาไม่เก่ง นะแต่อาจจะเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งก็ได้แต่เล่นกีฬาไม่เก่ง นะแต่เพื่อนๆ ก็พยายามจะช่วยใช่ไหมเดี๋ยวเราช่วยเธอฝึกเล่นกีฬาเอง อย่างเงี้ยบางคนวาดภาพไม่สวยเพื่อนๆอาจจะมีคำแนะนำมาให้ เราก็ได้ นะครับ อันนี้คือ เราสามารถพัฒนาจุดด้อยของเราได้ นะครับ เพราะฉะนั้น การปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของตนเองนั้นนะครับ ทุกคนสามารถปรับปรุงได้ไหม ทุกคนสามารถปรับปรุงแก้ไขของตัวเองได้ ด้วยอะไรหนึ่งต้องยอมรับว่าเราอะไรครับ เรามีจุดด้อยหรือสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข อ่าเด็กๆลองสังเกตตัวเองด้วยนะ ว่า ตัวเองเนี่ย มีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะในตัวเราเนี่ย นะครับ อะไรที่ไม่ดีเลยอะอะไรครับ อะไรที่ รู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่ดีอะเราจะแก้ไขยังไง นะอย่างเช่นพูดพูดไม่เพราะกับพ่อแม่ นะครับ เถียงกับพ่อแม่ตลอดเลย พ่อแม่สอนอะไรแล้วไม่เคยเชื่อฟังอย่างเงี้ย นะแสดงว่าเราเป็นคนที่มีจุดด้อยเรื่องของการเถียง นะเรื่องการไม่เคารพผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยเราจะปรับปรุงยังไง ใช่ไหมครับ ข้อที่สองคือการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่าสามารถแก้ไขจุดด้อยของตนเองได้ นะครับ สาม ไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับข้อด้อยหรือจุดด้อยของตนเองจนเกินเหตุใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ ไม่กลัวหรือกลัวจนกล้าไม่กล้าที่จะทำสิ่งดีๆ เห็นไหมนะครับ เพราะนั้น อะไรที่ ไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องพยายามปรับปรุงและทำสิ่งที่ดีๆ นะครับ ให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ นะครับ ข้อที่สี่ มีความรู้สึกต่อตนเองและเห็นคุณค่าของตัวเราเองใช่ไหมครับข้อที่ห้าก็คือไม่ท้อแท้หรือสิ้นหวังเพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นบางคนเนี่ย เรียนไม่เก่งเลย นะครับแต่ แต่ขยันขยันอะไรเวลาครูสอนตั้งใจฟัง ถูกไหมครับเวลาครูให้ทำงานมอบหมายงานพยายามทำงานให้เสร็จทันเวลาไม่ค้างงานอย่างเงี้ย นะครับทั้งที่ตัวเองเรียนไม่เก่งหรอกถ้าเรียนถ้าเทียบกับเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยเรียนไม่เก่งแต่เรา ตอนเย็นมาเนี่ย พยายามอ่านหนังสือ อ่านหนังสือทุกวันทุกวันทุกวันถูกไหมครับกับบางคนเนี่ย ที่ เรียนไม่เก่งแต่เล่นเกมทุกวันเลย หนังสือก็ไม่อ่านถามว่าเราจะเก่งได้ไหมครับเราจะมีความรู้เท่าๆกับเพื่อนกับคนที่เขาอ่านหนังสือเยอะๆได้ไหมก็ไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็ต้องอะไรครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่น นะครับเหมือนคนที่ฝึกกีฬาเล่นกีฬาไม่เก่งแต่ต้องอะไรฝึกทุกวันทุกวันจน เกิดทักษะนะสามารถเก่งได้ด้วยนะครับ ฝึกตนเองเสมอช่วยปรับปรุงแก้ไข นะครับ เพราะฉะนั้น ความภาคภูมิใจในตนเอง นะเราจะต้องมีความภาคภูมิใจในตนเองเราจะภูมิใจในตนเอง ความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเองเห็นคุณค่าในตัวเองใช่ไหมครับ ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเนี่ยจะทำ หรือกระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จดังนั้น เราควรสร้างความภาคภูมิใจในตนเองด้วยการทำยังไงบ้างเรามาดู หนึ่งคือสำรวจตัวเองก่อน นะครับว่า ต้องการที่จะทำอะไรหรือต้องการที่จะเป็นอย่างไรเช่นเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นคนที่เพื่อนรักอ่า ถ้าเราถ้าเราเป็นคนที่เพื่อนเพื่อนรักเราเนี่ยเราจะมีความภูมิใจไหมครับ เราก็จะมีความภาคภูมิใจ แต่ถ้าเราเป็นคนที่เพื่อนเพื่อนคนไหนก็ไม่อยากเล่นด้วยไม่อยาก อะไร ไม่อยากคุยด้วยอย่างเงี้ยแสดงว่า เป็นจุดด้อยใช่ไหมเราจะต้องทำยังไงให้เพื่อนเพื่อนรัก เราต้องเป็นคนดีต้องมีน้ำใจต้อง ขยันต้อง ต้องอะไรอีก ต้องไม่แกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับเราต้องปรับปรุงตัวเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่ตนเองต้องการเนี่ยเราจะต้องเป็นคนเรียนหนังสือเก่งใช่ไหมอันนี้คือพูดถึงคนที่เรียนเก่งใช่ไหม เช่นต้องการเป็นคนเราต้องการที่จะเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง เราก็ต้องตั้งใจเรียนถูกไหมครับ ต้องเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็ต้องหมั่นออกกำลังกาย อันนี้คือสำรวจตัวเองก่อน นะครับเรา ต้องการเป็นอย่างไรเช่นเรา เด็กชาย A เด็กชาย A เนี่ยต้องการที่จะเป็น คนแข็งแรง สิ่งที่ต้องทำต้องอะไรครับ ต้องออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กชาย B อยากวาดภาพเก่ง ก็ต้องอะไรครับ ต้องฝึกวาดภาพ ต้อง ฝึกฝน อยากเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่ง ก็ต้อง อ่านหนังสือทุกวันทุกวัน ถูกไหมครับ อันนี้คือ เราต้องสำรวจตัวเองก่อน ข้อที่หนึ่ง สำรวจเสร็จแล้ว ก็ทำสิ่งที่จะนำตัวเองไปสู่ ความสำเร็จ หรือความต้องการที่เราต้องการนั่นแหละ ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไป ทำสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ หรือสิ่งที่ก่อให้เกิดผลดีเป็นประจำ ถ้าสิ่งที่ไหนที่ทำให้ไม่เกิดผลดีเราจะทำไหม ไม่ทำ นะครับ เพราะอะไร ถ้า ถ้าทำในสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะติดตัวแต่สิ่งไม่ดี แต่ถ้าเราทำสิ่งดีๆ มันก็จะติดตัวแต่สิ่ง ดีๆไป ใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่สี่ ต้องค้นหาและทำในสิ่งที่ตัวเอง ชื่นชอบ นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ ผู้อื่นด้วย เช่นเล่นดนตรีกีฬา ใช่ไหมครับ อ่า อะไรเราที่เราชอบ แล้วชอบแล้วเรามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ต่อตัวเราไหม อ่า มีประโยชน์ต่อคนอื่นๆไหม บางคนบอกชอบเล่นเกม ถามว่ามีประโยชน์ต่อตัวเราไหม บางคนอาจจะบอกว่ามีประโยชน์ต่อตัวเราที่ เราเล่นแล้วสนุกถูกไหม แล้วมีประโยชน์ต่อพ่อแม่ไหม ไม่มีพ่อแม่แอบเอาเงินไปเติมเกม นะครับ พ่อแม่สบายใจไหม พ่อแม่ก็ไม่สบายใจ เพราะอะไร ลูกเล่นแต่เกม อันนี้คือสิ่งที่ก่อให้เกิดต่อตัวเองจริง แต่ไม่เกิดประโยชน์ต่อพ่อแม่หรือประโยชน์ต่อคนอื่นๆเลย นะครับ เกมบางอย่างก็มีประโยชน์นะครับ แต่ต้องรู้จักแบ่งเวลา นะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่น ร้องเพลงเล่นดนตรี วาดภาพ อันนี้ตัวอย่างนะ ตัวอย่างเป็นเบื้องต้น นะ ตัวเองชอบเกิดประโยชน์ต่อตัวเองไหม แข็งแรงไหม แข็งแรง พ่อแม่คนไหนที่ไม่ชอบลูกเล่นกีฬามีไหม ไม่มี นะครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่อยากให้ลูกร้องเพลงเพราะหรอกนะครับ หรือลูกชอบดนตรี พ่อแม่ก็ส่งเสริมอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะเรื่องดนตรีกีฬาที่มีประโยชน์ต่อ ร่างกายต่อตัวเอง เห็นไหมครับ ห้า ชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมทำกิจกรรมที่ แต่ละคนชื่นชอบเพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เห็นไหม เห็นในภาพเห็นนะ เป็นการเล่นกีฬาเป็นประจำทำให้ร่างกายแข็งแรงและเล่นกีฬาได้ดีด้วย นะครับ หก ตั้งใจเรียนหนังสือและนำความรู้ มาปฏิบัติ นะครับ ให้เกิดประโยชน์ เจ็ด ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับ ครูอ่าก็จะได้มีความภาคภูมิใจใช่ไหมครับนะเป็นเป็นเด็กที่ดีต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อเพื่อน นะครับ การปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นหน้าที่ของตนเองและจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจนั่นเอง และทำให้ตัวเองมีคุณค่าไหมทำให้ตัวเองมีคุณค่าด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับเรื่องของ อ่า ความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับแล้วก็ เรื่องของการแก้ไขจุดด้อย นะครับการปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของตัวเองนั่นเอง นะครับ ก็ ฝากเด็กๆกลับไปทบทวนนะครับวันนี้ไม่มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะครับ ฝากเป็นการบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบปะเด็กๆเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ